สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็พบกันในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็กราฟคริปโตวันนี้จะมาพูดถึงวิเคราะห์ในส่วนของตัวเลขของตัว Binance Coin หรือว่า BNB นะครับหลังจากที่ได้อัปเดตไปในสัปดาห์ก่อน ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการ sideway ลงมานะเดี๋ยววันนี้เรามาดูมุมมองสถานะคลื่นรวมถึงไอเดียในการเทรดคร่าวๆนะเผื่อว่าเป็นมุมมองในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับก่อนอื่นก็ผมก็บอกว่ามุมมองเนี่ยอาจจะมีถูกมีผิดบ้างนะครับก็ลองใช้เป็นไอเดียแล้วกันเพราะว่าถ้ามันไม่มีทางรู้ทั้งหมดแต่สิ่งที่อยากจะสื่อก็คือหลักแล้วก็ไอเดียมุมมองในการเทรดเราควรมีนะครับถ้าเราอยากจะเป็นเทรดเดอร์อาชีพนะครับส่วนข่าวสารประจำสัปดาห์นี้นะครับมีอะไรบ้างก็ใครที่สนใจก็อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มก็คลิกคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับมันจะมีในส่วนของตัวเนื้อหาเลื่อนลงมานะจะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนอยู่ตรงนี้ทักเข้ามาสอบถามได้หรือใครอยากจะลองเปิดบัญชีเทรดคริปโตทองคำก็สามารถลงทะเบียนผ่านตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเปิดบัญชีในส่วนของตัว Broker exness นะครับผมบอกแล้วว่าเป็นโบรกที่ผมใช้อยู่นะครับสนใจก็ลองเปิดใช้งานดูได้นะครับในส่วนของตัวข่าวสารสัปดาห์นี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับเมื่อวันจันทร์น่าจะไม่ได้มีอะไรนะผ่านมาแล้ววันจันทร์มีอะไรบ้างครับวันจันทร์ไม่ได้มีข่าวอะไรสำคัญนะมีข่าวเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนถ้าในตารางไม่ได้มีข่าวอะไรสำคัญนะน่าจะเป็นข่าวนอกตารางเกี่ยวกับตัวญี่ปุ่นนะครับที่ช่วงดึกๆทำให้ราคามีการทิ้งตัวลงมานะทั้งทองคำแล้วก็คริปโตนะแต่วันนี้นะครับน่าจะเป็นไฮไลท์นะวันนี้นะเมื่อวานไม่ได้มีอะไรนะผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับมาดูคืนนี้ครับคืนนี้ช่วงค่ำๆนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับจะมีตัว CPI ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับที่ตลาดให้น้ำหนักในเรื่องของการลดน้ำหนักดอกเบี้ยซึ่งเฟดเขาบอกว่าเหมือนจะลด2ครั้งในปีนี้นะแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าลดแล้วเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลดลงไหมถ้าไม่ลดลงเนี่ยก็อาจจะส่งผลเชิงลบนะครับกับสินทรัพย์เสี่ยงได้นะครับประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของตัวเลข Core CPI วันนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะก็จับตาดูนะมีตัวเลขหลายตัวเลยไปดูตัวแรกนะครับ Core CPI พื้นฐานของเดือนมีนานะอันนี้เทียบเดือนต่อเดือนนะครั้งก่อนอยู่ที่ 0.4 ครั้งนี้ 0.3 ตัวเลขคาดการณ์ก็ไม่ได้หนีออกจากกันมากถ้าตัวเลขออกมาใกล้เคียงก็น่าจะไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าออกมาติดลบเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยถ้าออกมาติดลบก็คืออาจจะส่งผลดีกับทองคำแล้วก็คริปโตในระยะสั้นได้อีกนะครับถ้าออกมาติดลบนะ ทีนี้ในส่วนของตัวต่อปี อันนี้เทียบเดือนต่อเดือนใช่ไหมอันนี้เทียบต่อปี คาดการอยู่ที่ 3.4 ครั้งก่อนอยู่ที่ 3.2 ก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตัวเลขนี้ถ้าอยู่ในเลนส์ตั้งแต่ 3.4 ถึง 3.5 ขึ้นไป อันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรนัยยะอะไรมาก แต่ถ้าออกมาอยู่ที่ 2 หรือ 1 ผมมองว่าค่อนข้างมีนัยยะหรือติดลบเนี่ย ก็จะส่งผลดีกับคริปโตหรือว่าทองคำเช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ ถ้าตัวเลขนี้ออกมาแย่นะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าจะเขียวไหมวันนี้นะครับ แล้วก็ช่วง สามทุ่มครึ่งมีในเรื่องของตัวราคาน้ำมัน วันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ทุ่มครึ่งวันนี้น่าจะมีข่าวสำคัญอยู่นะครับ กับตัวทองคำที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง บิตคอยน์นี่เหมือนจะเริ่มไม่อยากขึ้นแล้วนะ เริ่มไม่อยากขึ้นนะ แต่ยังมีมุมมองที่เราตามกันอยู่ เคสของ Triangle ถ้ายังอยู่ในขอบเขตก็ยังลุ้นขึ้นได้นะ แต่ถ้าขึ้นไม่ได้เนี่ยให้ระวังการพักตัวของ X ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ ทีนี้วันพฤหัสมีอะไรบ้าง แล้วก็มีเรื่องของรายงานการประชุมของเฟดคืนนี้ด้วยนะ ตีหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะ เป็นการพูดคุยกัน เป็นการกล่าวรายงานปกตินะครับ พรุ่งนี้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของยูโรก็อันนี้คงที่ก็ถ้าออกมาตามคาดก็ไม่น่ามีอะไรนะที่ 4% นะครับ แล้วก็ช่วงค่ำๆนะประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะมีตัวเลขของ Core CPI อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนั้น PPI ใช่ไหมนี่ Core CPI นะครับ คาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ถ้าเป็นดัชนีตัวนี้ของเดือนมีนาเนี่ยอยู่ที่ 0.2 คาดที่แล้วอยู่ที่ 0.3 ก็ถือว่าคาดการณ์น้อยลงกว่าเดิมนะ ถ้าออกมาดีก็ถ้า 0.3 เท่าเดิมถึง 0.4 ก็อาจจะส่งผลดีกับคริปโตในทองคำระยะสั้นในการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้าออกมาแย่อันนี้ให้ระวังการย่อหรือการพักตัวด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนตัวเลขของตัวการจ้างงานนะครับสวัสดิการครั้งแรกเนี่ยครั้งก่อนที่ 221 ครั้งนี้อยู่ที่ 217 คาดการณ์ว่าจะน้อยลงนะครับ น้อยลง ซึ่งถ้าตัวเลขนี้อยู่ในโซนตั้งแต่ 221 ขึ้นไปนะมากกว่าครั้งก่อนเนี่ย แล้วก็มากกว่าคาดการณ์ด้วย ก็อาจจะส่งผลดีกับคริปโตหรือว่าทองคำในระยะสั้นได้นะครับ 221K ขึ้นไปเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าออกมาน้อยนะครับ ออกมาน้อย เพราะตัวเลขนี้ ถ้ายิ่งเยอะแปลว่า คน ตกงานเยอะ นะครับ ตัวเลขเนี้ยมันจะส่งผลดีให้กับคริปโตหรือว่าทองคำเพราะว่าเฟดก็อาจจะต้อง พิจารณาในการ ลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดออกมาอย่างที่บอกว่าอยู่ที่20เลย หรือ 190,000เลยเนี่ยอันนี้ให้ระวังครับคริปโตกับ ทองคำอาจจะปรับตัวร่วงลงได้ นะครับตอนนี้อันนี้เป็นการจับตาดูของวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้มีตัว PPI ทุ่มครึ่งนะครับตัวเลขของตัวเรื่องของเงินเฟ้อนะค่อนข้างสำคัญนะของวันนี้ CPI ค่อนข้างสำคัญอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับที่ผมพูดไปก็มีตัวเลขการจ้างงานนะครับวันพฤหัสมีตัวเลขของการจ้างงาน ตัว Core CPI นะครับ เรามาดูวันศุกร์ วันศุกร์มีอะไรบ้าง วันศุกร์ก็จะมี GDP ของตัวอังกฤษด้วยนะครับช่วงประมาณบ่ายโมงก็ คาดการณ์น้อยกว่าเดิมนะ คาดการณ์น้อยกว่าเดิมถ้าตัวเลขออกมา อยู่ที่ 0.3 เนี่ยอันนี้ตลาดน่าจะเซอร์ไพรส์ก็อาจจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยง ปรับตัวร่วงลงได้นะเพราะอันนี้ เขียวไม่ดีนะครับ กับสินทรัพย์เสี่ยง นะครับ แล้วก็จะมีตัวของตัวเยอรมันด้วยวันศุกร์ นะครับตัวเยอรมัน ช่วงค่ำไม่มีอะไรมีดัชนีความคาดหวังของรัฐมิชิแกนนะครับ การบริโภค ก็ตัวเลขนี้ถ้าออกมาเยอะตัวเลขเยอะยิ่งก็คือยิ่งดีนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยตัวเลขคาด ความคาดหวังเนี่ย นะเข้าสู่ช่วงเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ ไฮไลท์สำคัญน่าจะอยู่ที่วันนี้และก็พรุ่งนี้นะครับที่อาจจะทำให้ volume trade คึกคักหน่อย นะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูแผนของตัว Binance Coin กัน Binance Coin เนี่ยที่เราคุยกันเรามีเป้าอยู่จำได้ไหมเป้าบนเนี่ยมันถึงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมา <coughs> อันนี้เป็นเป้า 200% ของ 3x นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลอง drop ไปดูภาพของ ภาพย่อยหน่อยนะครับตรงนี้ลบออกนะครับ ในภาพระยะสั้นของ Time Frame Month ตอนนี้ก็คือจ่อที่จะ break high นะครับ break high แต่ก็ยังไม่ได้เบรกนะครับ สิ่งที่ เห็นอย่างหนึ่งก็คือความเป็นเทรนด์ค่อนข้างแรง นะครับความเป็นเทรนด์ค่อนข้างแรงก็คือตอนเนี้ย ราคามีการปรับโครงสร้าง ซึ่งถ้าเราจะตามเป็นโครงสร้างของ Impulse หรือ Sideway ก็ได้นะครับในภาพใหญ่ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น 1 หรือ A ตรงนี้อาจจะเป็น 2 หรือ B นะครับ ก็ขึ้น 3 หรือ C ก็ได้ในไอเดียที่ 1 แต่ส่วนตัวเนี่ยแอบมองว่าเป็นโครงสร้าง sideway นะ ก็คืออาจจะเป็น 1 หรือ 1 หรือ A นี่แหละ แต่ตรงนี้มองว่าเป็นแค่ขึ้นย่อยคือ A น้อย rebound B น้อย เดี๋ยวอาจจะมีการลงของขา C นะครับ ในไอเดียเบื้องต้นมองประมาณนี้ แต่ตอนนี้ขอบเขตของขา C ในรูปแบบของถ้าชุดนี้มันปรับในรูปแบบของ flat พอ retest ประมาณ 80% มันเข้าข่ายของ flat ตอนนี้ flat ขา C ยาวไปเท่าไหร่แล้ว 200% 200% ก็มันอยู่ในขอบเขตของ elongate flat ไปแล้วนะ เพราะว่า flat ปกติเนี่ย normal flat หรือว่า flat ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 160.8 ตอนนี้มันเกินไปละ มันเกินไปละ น้ำหนักเนี่ยของเคสที่เป็นขา B เนี่ย ตอนนี้ไอเดียที่ 1 เขียนไว้ก่อนครับ ที่เป็นขา B เนี่ยคะแนนมันก็เลยอาจจะดูไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ ที่ผมให้น้ำหนักในการตามตอนแรกก็คืออาจจะให้สัก 80 ไอเดียที่ 2 ก็คือตามคลื่น3นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นคลื่น 1 ตรงนี้เป็นคลื่น 2 ตรงนี้เป็นคลื่น 3 หรือตรงนี้เป็น A ย่อ B ไป C เนี่ย เคสเนี่ยน้ำหนักน่าจะตกมาที่ 90 คะแนนนะครับ น้ำหนักดูดีกว่าในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของราคาที่อาจจะเข้าสู่กดขึ้นขยายไหม ตอนนี้ถึงหรือยัง ถึงเรียบร้อยแล้ว พอถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้ำหนักของเคสที่ 2 ก็ดูดีกว่านะ ที่อาจจะเป็นขึ้น 3x นะครับ ถ้าตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นของ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C ในภาพใหญ่ ในภาพช่วงของต้นคลิปที่จะตามเป็นขึ้น 3 ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้จะเป็น 2 ที่จบและตาม 3 เพราะฉะนั้นโอเค นั่นเป็นภาพใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันในอนาคต สิ่งที่ผมเรามาโฟกัสกันก็คือ ชุดนี้เราจะหาจังหวะในการเทรดยังไงได้ต่อ ตอนนี้เราเห็นแล้วโครงสร้างของราคาเนี่ย มีการแบ่งท่อน ใน time frame month เองเนี่ย ตรงนี้มีการแยก segment ก็คือ1 segment 2 segment segment ที่ 3 ตอนนี้กำลังพัก segment ที่ 4 ซึ่ง segment ที่ 3 เนี่ย ยาวค่อนข้างมากนะ น่าจะเกิน 261.8 ไปเลย ถึง 261.8 พอดีเลย ยาวมากๆเลย ถ้าเป็น normal เป็น elongate zigzag ยังได้เลยนะครับ ค่อนข้างยาวเลย ถ้าวัดแบบ external ขึ้นไป ยาวมากกว่า 161.8% ด้วย ก็เป็น elongate zigzag ได้นะครับ เป็น elongate zigzag ได้ ถ้าติด elongate zigzag เนี่ย เอฟเฟกถ้าเกิดว่าเป็น elongate zigzag จริงมันจะย่ออย่างน้อย 61.8% ของชุดนี้ก็คือ 421.4 เนี่ย อนาคตอาจจะลงมาทดสอบได้ แต่ตอนนี้สิ่งที่ยังไม่เห็นก็คือสัญญาณในการย่อ เพราะว่าชุดนี้มันมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ในภาพของบริบทเทรนชุดนี้ ซึ่งมันก้ำกึ่งนะว่าชุดนี้มันเป็นชุดเดียวกันอยู่ แล้วแยกออกเพื่อขึ้นต่อก็ได้นะครับ เพราะนั้นยังไงภาพระยะกลางภาพระยะภาพใหญ่ขาขึ้นตอนยังได้เปรียบนะครับ ส่วนตรงนี้มีการขึ้น1 segment 2 segment 3 segment segment ที่4 <coughs> เดี๋ยวมาดู segment ที่ 4 ว่าจะพักจบตัวปรับตัวจบหรือยัง เพื่อลุ้นต่อ segment ที่ 5 ในโครงสร้างของเทรนชุดนี้ที่ยังไม่จบ เพราะถ้าจบมันก็จะมีการพักตัว ซึ่งไซส์จะใกล้เคียงกับชุดนี้ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น A B หรืออาจจะเป็น 1 ปรับ 2 ขึ้น 3 หรือ 4 ซึ่งทั้งหมดเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเริ่มใช้เวลานานๆ กินเวลาสักเดือน 2 เดือนไม่ยอมไปเนี่ย อาจจะเข้าสู่เคสของขึ้น 4 หรือขา X ได้นะครับ แต่ตอนเนี้ยในเบื้องต้นก็คือเทรนของขา C หรือ 3 ตรงเนี้ยยังไม่จบ ตามชุดนี้ต่อ เรา drop ไปดู time frame <coughs> time frame week กันนะครับ ในส่วนของ time frame week time frame week ชุดนี้ที่แยกตัวขึ้นมาใช่ไหม จาก 2875 พอมาดูใน week เนี่ย ราคาเริ่มมีการแยก segment นะ แยก segment พอมีการแยก segment เนี่ย น้ำหนักมันอาจจะตกมาที่ segment ที่เข้าสู่ segment ที่ 4 ก่อน หรือเข้าสู่ขา x ในบริบทของขา C ชุดนี้นะ เนี่ย ชุดนี้อาจจะเป็น A B C เนี่ย segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 เนี่ย อยู่ที่ segment ที่ 4 A B C X ก็ได้เนี่ย อยู่ที่ segment ที่ 4 ขอบเขตก็ภายในเดือนเนี้ยยังพอรับได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเริ่มกินเวลามาออกข้างเนี่ย มันจะเข้าสู่เคสพักตัวในภาพใหญ่ได้ด้วย แต่ตอนนี้ยังลุ้นเคสที่ยังเป็นโครงสร้างย่อยที่จะขึ้นต่อได้ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าชุดนี้มันจะย่อจบประมาณตรงไหน ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นว่ามี1สวิง A แล้วก็มีขา B ตอนนี้อาจจะอยู่ในขา C ในภาพของ week นะครับ ในภาพของ week ซึ่งอาจจะไม่รู้นะว่าขา C เนี่ยจบหรือยัง เราลอง drop ไปดู time frame day เรามาดู Time Frame Day โครงสร้างราคาของชุดนี้ มีการปรับตัวชุด Retest ชุดนี้ Retest ได้ดีกรีขั้นต่ำพอดีนะครับ ของการเป็นคลื่น 4 หรือขา X นะครับ ก็จบพร้อมที่จะขึ้นต่อได้นะครับ พร้อมที่จะขึ้นต่อได้ อันนี้คือขาแรก A B ถ้าดูจากหน้างานเหมือนขา C มันน่าจะจบนะ ตอนนี้กำลังลุ้นขึ้นขา Impulse หรือ Motive ถัดไปอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นขา 5 หรืออะไรก็แล้วแต่ชุดนี้ มีโอกาสที่ยังจะปรับตัวขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย 1 A B ชุดนี้มีแรงซื้อกลับค่อนข้างเยอะและขายมาค่อนข้างน้อยนะ และไซส์ตรงนี้เริ่มมีความใหญ่นะ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ผมมองว่าขึ้นต่อนะ ถ้าเกิดว่าโอกาสลงนี้น่าจะยากหน่อยนะ ถ้าจะลงก็คือคนต้องพรวดลงมาเลย พรวดลงมาเลยก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่า A B แปลว่าขา C เนี่ยยังไม่จบ ตอนนี้น้ำหนักของขา C เนี่ยใช้คำว่ามีโอกาสจบนะครับ เนี่ย C อาจจะจบตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้ แต่ก็ยังมีเคสของอะไรครับ Triangle นะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขึ้นก็คืออาจจะขึ้นขา D ได้อยู่ ตัวนี้จะเป็น A B C เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยถ้าดูหน้างานอาจจะตามขา D นะครับ หรืออะไรครับ ถ้าตามขา D ข้อดีคืออะไรครับ มันอาจจะขึ้นขา 5 หรือขา A ใน Impulse Motive ถัดไปได้อยู่ในภาพใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า Binance Coin น่าจะยังลุ้นขึ้นต่อได้นะครับชุดนี้คือขา A ถ้าเป็นขา D ของ Triangle เบื้องต้นนะครับ อย่างน้อย Binance Coin เนี่ยมีโอกาสขึ้นทดสอบโซนนี้ ก็คือ 617.7 630.2 เนี่ยมีโอกาสขึ้นมาทดสอบได้ ถ้าเบรกขึ้นไปได้นะ ผมมองว่าขาบายน่าจะพอลุ้นได้อยู่นะครับทีนี้แล้วก็ไม่ควรหลุดต่ำกว่า 557.571.2 ด้วยนะ ที่จะลุ้นขึ้นต่อ เพราะมองว่าถ้าเดย์วันนี้เปลี่ยนแบบนี้ได้ก็คือลุ้นที่อาจจะจบขา C ตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีการแยก อันนี้ก็คืออาจจะเป็น A A B C นะ จบ B นะ ตอนนี้กำลังฟอร์มที่จะลุ้นขึ้นขา C ไปหา target โซนด้านบน เพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมา หรือว่าเบรกขึ้นไม่ได้ ผมมองว่าหาจังหวะในการ follow เพื่อไปลุ้นเป้าโซนด้านบนหรือสูงกว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียในการเทรดก็เลยมองว่าตัว Binance Coin นะครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุด 571.2ไม่หลุดโซนเนี้ยมีลุ้นที่จะไปต่อเพราะนั้น กรอบถ้าจะให้แบบ ง่ายหน่อยนะถ้าชุดเนี้ยมันอาจจะย่ออีกชุดหนึ่งถ้าเกิดกรณีที่ขา C ไอ้ขาเนี้ยอาจจะยังย่อไม่จบเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ที่มาตรงเนี้ย ถ้ามีแท่งกลับตัวผมมองว่าอาจพอลุ้นที่จะขึ้นต่อได้อยู่นะ ไอเดียที่1สำหรับขาบายนะ ถ้าย่อลงมา ให้ก่อนเนี่ยแนวรับของ Binance Coin จะอยู่ที่ 552.8 นะครับแล้วก็ 563.8 นะผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ หรือถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ6ประมาณ601ก็ follow buy นะเพื่อไปลุ้น เป้าโซนด้านบนนะครับก็คือแนวต้านจะอยู่ที่6 6 3 603.9 แล้วก็596แต่ถ้าเด้งขึ้นมาชุดนี้ไม่ผ่านตรงนี้ให้ระวังการพักตัวต่อด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าจะ buy หรือรออาจจะรอดูตรงนี้เพื่อไปลุ้นเป้า ไฮเดิม หรือสูงกว่าหรือรอเบรกนะเพื่อไปลุ้นเป้าโซนด้านบน ประมาณนี้แผนของตัว Binance Coin ส่วนถ้า short ส่วนตัวมองว่า อาจจะรอดูโซนนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าก็คือ 6 617.7 แล้วก็ 630.2 อาจจะมีย่อให้บ้างนะครับ อาจจะมีย่อให้บ้างนี่ถ้าเกิดว่าภาพใหญ่มันยังไม่จบและยังพักตัวต่อก็อาจจะย่อแรงด้วย นะครับประมาณนี้สำหรับแผนของตัว Binance Coin น่าจะพอ เป็นมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดได้อยู่ แล้วก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ